Headshot. Chain stopper. Triple kill.
รู้แล้วจ้ากำลังพิมพ์ต่อแกจะสะกิดฉันถึงไหนเนี่ยหูจะแตกแล้วนี่
ว้า ใช่เหรอ เดี๋ยว
Chain killer.
พี่กำลัง
Headshot.
แล้วบอลพิมพ์อะไรแชทกลุ่ม
Chain killer. Chain killer.
เติ้ลน้องบอลบอกว่าร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ผมร้องเพลงไม่เป็น
Chain killer.
เออโอ้ยลืมอ่ะเขาไม่ได้อยู่ใน ตัวนั้นไม่ได้อยู่แคน S S S P K ลืมอ่ะตัวสองดอกผมอ่ะ เดี๋ยวมานะพี่เปิ้ล
จ้ะ
เดี๋ยวแอปแป๊บนึงไงผมทานไม่ได้
เปิ้ล เปิ้ลแล้วแคนใหม่ล่ะ
อะไรนะคะ
แล้วแคนใหม่ล่ะ
แคนใหม่บอลแคนใหม่เราไปถึงไหนแล้วบอล
Headshot.
เออลืมชื่อห้องเดี๋ยวกลับเข้าเข้าไปดูชื่อห้องก่อนลืมแล้ว
บอลแคนใหม่ไปถึงไหนแล้วบอลหนึ่งถามทำไมหนึ่งจะมาอยู่ไง
Double kill.
ก็ถามไว้
ชื่อแคนเล้าไก่
Triple kill. Chain killer.
เนาะ
ตั้งชื่อว่าเล้าไก่
ตัวละครเล้าไก่เล้าไก่สอง
ยังไม่ได้คิดตัวละครว่าจะตั้งอะไร
เอาคานี่ดิ S P E เอ้ยไม่ใช่ S P Q เว้ยสกอร์สกอร์เปียนควีน
ไม่เอาบอกว่าชื่อแคนเล้าไก่
บ้าไก่ เจอมาหลายแคนแล้ว
Headshot. Chain headshot.
อะไรเจอมาหลายแคนไม่เข้าใจงง เดี๋ยววันไหนเป็นทางการแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ เผื่อหนึ่งจะละออกจากเดอะสตาร์เผื่อหนึ่งจะละออกจากเดอะสตาร์แล้วมาอยู่ไก่
ห้าปีข้างหน้า อ้อ
รับรองว่าเล้าไก่วอทุกวัน อัพเร็ว
เปิ้ลตอนนี้นะไอไอดีท็อกอะไรอะพี่ผมผมขอหน่อยดิ พี่เปิ้ล
ดีท็อกเหรอ
เออชื่อท็อกมันมันมันไม่ใช่แอปเปิลนูมไงผมเลยจำไม่ได้
ไอ ดี ท็อกเหรอ
เออ
ไอ ดี ท็อกก็นี่ไง
แอปเปิลอะไรนั่นห้าหกแปดอะไรผมไม่เห็นตัวเลขเลยพี่พี่
แก ไอ ดี ท็อกก็ชื่อท็อกแค่นั้นเดียวกัน
บ้าของพี่เป็น Apple Noob จริงๆมันตามไอดีพี่ไง
ทำไมฉันเห็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะก๊อปให้ดู
เดี๋ยวมาไปออนอีกตัวก่อน
Double kill.
เล้าไก่หนึ่งเล้าไก่สองเล้าไก่สามเล้าไก่สี่เหรอ เล้าไก่สี่นั่นเหรอ
Triple kill.
เจ๋งดีนะ
เอากัน แค่ชื่อแคนก็เจ๋งแล้วแกเอาอะไรมาตอนแรกคือตั้งแคนตะขอไม่มีใครเห็นด้วย
Chain killer.
เจ๋งเลย สลายปวกขนาดตัวปวกก็ยังเอามาตั้งชื่อเลย จะตั้งแคนตะขอ
Chain killer.
ครับว่าไงครับบอส บริจาคนี้นะคะ ใครจะบริจาคนะครับ คือสี
Headshot.
ดีนะฉันหัวน้ำเงิน
Double kill.
Helmet protection. Red team win.